สวัสดีค่ะทุกคนในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาสปอยหนังเก่าๆฮาๆตลกไม่เครียดให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ เรื่องราวของหนังเนี่ยจะกาวขนาดไหนตามไปดูกันเลยค่ะ แต่ก่อนไปรับชมขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรื่องราวของชายคนนี้ค่ะ เขาเกิดอุบัติเหตุจนทำให้ตกอยู่ในสภาพปางตาย แล้วก็ได้หมอคนนึงค่ะ ช่วยชีวิตเขาไว้ แต่นั่นกลับทำให้เขาเนี่ยต้องมีสมองของหมา และร่างกายของสัตว์อื่นมาแทนหนุ่มวัย 30 ปีที่ชีวิตก็ไม่ได้ดีอะไร ชีวิตปัจจุบันของเขาเนี่ยทำงานเป็นเสมียนในกองพิสูจน์หลักฐานของสถานีตำรวจ และเป้าหมายสูงสุดของเขาก็คือการเป็นตำรวจจริงๆให้ได้ในสักวัน เหตุผลที่มาวินอยากเป็นตำรวจเนี่ยก็เพื่อทำให้พ่อที่จากไปของเขาเนี่ยภูมิใจ แต่ด้วยชีวิตที่ตกต่ำแบบนี้ การจะเป็นตำรวจจริงๆ ก็คงเป็นได้แค่ความฝัน และในการสอบคัดเลือกมีเพียงแค่มาวินคนเดียวเท่านั้นที่สอบไม่ผ่าน แล้วเขาก็ยังทำเรื่องให้ตัวเองเนี่ยอับอายต่อหน้าทุกคน ด้วยการฉี่ราดกางเกงอีกด้วย มาวินเขาวิ่งไม่ทันใครเลยสักคน เขาลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าเขานั้นเนี่ยควรจะต้องวิ่งไปทางไหน ตำรวจทั้งกองก็ได้แต่หัวเราะ เพราะเคยชินกับความไม่เอาไหนของมาวิน พอกลับมาถึงบ้าน มาวินเขาก็เปิดทีวีดูแก้เซ็ง แล้วก็มีโฆษณาตัวหนึ่งค่ะที่ทำให้มาวินเนี่ยรู้สึกสนใจ เป็นโฆษณาอาหารเสริมที่ทำจากนมของแบดเจอร์ อาหารเสริมนี้เนี่ยจะทำให้คนที่กินมันเข้าไป มีกล้ามเนื้อขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์ มาวินไม่รอช้าเลยค่ะ โทรสั่งอาหารเสริมนั้นทันที เช้าวันรุ่งขึ้น มาวินเขาก็ถูกทิ้งให้อยู่ลำพัง ในขณะที่คนอื่นๆเนี่ยออกไปเล่นเบสบอล จากนั้นก็มีผู้หญิงโทรเข้ามาแจ้งเหตุร้าย มาวินจึงรีบแจ้งให้เพื่อนร่วมงานทราบผ่านทางไมโครโฟน แต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้ยินค่ะ เพราะเสียงในสนามเนี่ยดังเกินไป มาวินคิดว่านี่คงเป็นโอกาสที่จะพิสูจน์ว่าเขาเองก็เหมาะสมที่จะเป็นตำรวจ มาวินจึงไปสถานที่เกิดเหตุนั้นด้วยตัวเอง แต่แล้วก็ไปไม่ถึง เมื่อเขานั้นดันเหม่อลอยจนทำให้รถเนี่ยพุ่งตกลงไปข้างทาง แต่นั้นก็มีกอริลลาตัวใหญ่มาช่วยมาวินเอาไว้ กอริลลาตัวนี้มันพาเขาไปหาหมอคนนึงค่ะ แล้วหมอคนนี้เนี่ยก็ได้ทำการผ่าตัดเพื่อช่วยชีวิตมาวิน จากนั้นเขาก็ถูกพาตัวกลับไปที่จุดเกิดเหตุ เมื่อมาวินฟื้นเขาก็รู้สึกสับสนว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วความทรงจำของเขาเนี่ยก็เริ่มที่จะกลับมา เมื่อกลับมาที่บ้าน ตอนนั้นเองหมาตัวหนึ่งมักที่จะกระโจนใส่เขาเป็นประจำ มันก็โผล่มา แต่ที่น่าแปลกที่ครั้งนี้เนี่ยมันมีอาการกลัว แล้วหนีกลับเข้าบ้านของมันไป อาหารเสริมที่สั่งไปเนี่ยก็มาถึงแล้ว มาวินรีบเอามันมาชงกิน หลังอาบน้ำเสร็จมาวินก็เริ่มที่จะสะบัดตัวเหมือนกับหมา เช้าวันรุ่งขึ้น มาวินก็ได้กลับไปทำงานตามปกติ แล้วเขาก็มารู้ว่าตัวเองเนี่ยหายไปเกือบทั้งสัปดาห์ เพื่อนบอกว่าเขาควรไปหาหมอ แต่มาวินก็บอกว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรแล้ว สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือหมอที่รักษาเขาเนี่ยหลังจากเกิดอุบัติเหตุ ได้เปลี่ยนอวัยวะที่เสียหายของเขาด้วยอวัยวะของสัตว์ มาวินมีสมองบางส่วนของหมา แล้วก็ชิ้นส่วนของร่างกายของนก แมว และสัตว์อื่นๆอีกมากมาย ร่างกายของมาวินเริ่มที่จะเปลี่ยนไป ตอนนี้มาวินเนี่ยเขาวิ่งเร็วซะยิ่งกว่าม้า ซึ่งเขาก็ไม่ได้คิดอะไร ก็นึกว่าคงเป็นเพราะอาหารเสริมที่กินเข้าไป เช้าวันต่อมาค่ะ มาวินก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าเลียแอนนา เธอกำลังพาหมาไปเดินเล่น เลียแอนนาเป็นคนรักสัตว์มากๆ ขณะที่พูดคุยกัน จู่ๆมาวินก็มองไปเห็นชายคนหนึ่ง ที่กำลังขว้างจานล่อน หรือของเล่นหมานั่นเองค่ะ เขาไม่สามารถระงับความต้องการของตัวเองได้ เลยกระโดดเข้าไปงับจานล่อนด้วยปาก วันต่อมามาวินได้ไปรับเพื่อนที่สนามบิน เนื่องจากความสามารถในการรับกลิ่นของเขาที่เพิ่มมากขึ้น เขาเลยสามารถจับชายคนหนึ่งที่ลักลอบขนยาเสพติดมาได้ เจ้าหน้าที่ของสนามบินเนี่ยก็ตรวจดูแต่ก็ไม่พบอะไร มาวินมั่นใจว่าเขาได้กลิ่น ต่อจากนั้นเขาก็ได้พบกับยาเสพติดที่ซ่อนอยู่ในกางเกงในของชายคนนั้น ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยต่างก็ปรบมือให้กับมาวิน แล้วมาวินก็ถูกยกย่องและแต่งตั้งให้เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทันที หลังจากที่เขารอมานานหลายปีในที่สุดความฝันของมาวินก็กลายเป็นจริงค่ะ ต่อมาระหว่างที่เขากำลังเดินทางกลับบ้าน จู่ๆหมอคนหนึ่งก็โผล่มา เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องที่หมกมุ่นอยู่กับการหลอมรวมมนุษย์เข้ากับสัตว์ หมอบอกความจริงเกี่ยวกับการผ่าตัด มาวินบอกว่าเขาเนี่ยไม่เชื่อ แล้วเขาก็ถูกหมอยิงด้วยลูกดอกยาสลบ หมอบอกว่ามาวินจะยังไม่สามารถระงับความอยากของสัตว์ที่เกิดขึ้นตามสัญชาตญาณได้ มันอาจทำให้เขาเนี่ยสร้างปัญหาให้กับคนรอบข้าง มาวินยังคงไม่เชื่อและเดินออกไป ไม่กี่วันต่อมา เรื่องที่หมอบอกก็เริ่มที่จะกลายเป็นจริง มาวินเริ่มคุ้ยขยะเพื่อหากระดูกที่เพื่อนร่วมงานโยนทิ้งไป ปัญหายิ่งเพิ่มมากขึ้นไปอีก เมื่อมาวินเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง และเริ่มที่จะทนไม่ไหว เขาอดไม่ได้ที่จะกระโดดใส่กล่องจดหมายเหมือนกับหมา แล้วพอมาที่ร้านอาหาร มาวินก็ก้มลงไปงับปลาทันทีที่เห็นเหมือนกับแมว ข้อดีของเขาก็คือเขารู้สึกเห็นใจสัตว์มากขึ้น มาวินเริ่มประทับใจ จากนั้นก็ให้อาหารนกด้วยปาก ทั้งคู่เนี่ยใกล้ชิดกันมากขึ้น เพราะความสนใจกับสัตว์ที่มีร่วมกัน เช้าวันต่อมามาวินตื่นขึ้นมาในร้านขายเนื้อค่ะ เขาเนี่ยก็มีพุงยื่นออกมาจากเสื้อ เขาไปหาหมอทันทีเพื่อขอความช่วยเหลือ ตอนแรกหมอก็บอกว่าต้องการจะเอามาวินเนี่ยมาเป็นสัตว์เลี้ยง มาวินด่าหมอไปว่าคุณจะบ้าหรือไง ชีวิตของเขาตอนนี้เนี่ยมันเริ่มที่จะดีแล้ว หลังจากที่แย่มาตลอด เขาแค่ต้องการให้อาการแปลกๆพวกนี้มันหายไป หมอเริ่มสอนมาวินถึงวิธีอดทนและอดกลั้นต่อสิ่งกระตุ้น เขาให้มาวินกินเนื้อเยอะๆ และฝึกเหมือนกับสุนัข วันต่อมามาวินและเพื่อนของเขาเนี่ยได้ออกไปที่ฟาร์มเพื่อสืบเกี่ยวกับสัตว์ที่หายไป มาวินพกของเล่นและขนมหมาไปด้วย เพื่อกันไม่ให้ตัวเองเนี่ยทำอะไรแปลกๆที่ฟาร์ม มาวินได้เหลือบไปเห็นแพะตัวหนึ่ง ซึ่งถูกแยกออกจากสัตว์อื่นๆ เขารู้สึกสนใจมันในทันทีตามสัญชาตญาณ โชคดีที่เขาเนี่ยโดนแพะตัวนั้นเตะออกมา ก่อนที่เขาจะทำอะไรไปมากกว่านี้ พอกลับเข้าเมืองมา มาวินก็ได้เจอกับเลียแอนนาที่พาหมาของเธอมาเดินเล่น และเพื่อนของเขาเนี่ยก็ทำท่าเหมือนจะจีบเลียแอนนา แต่เธอก็ปฏิเสธเขาไป เพราะเธอเนี่ยมีคนที่ชอบอยู่แล้ว ซึ่งนั่นก็คือมาวิน เพื่อนที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกหัวเสีย และอิจฉามาวินเป็นอย่างมากเขาเริ่มวางแผนที่จะเตะมาวินออกไปจากกรมตำรวจเพื่อเป็นการแก้แค้นต่อมาทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ไปที่งานเลี้ยงของนายกเทศมนตรีทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดีจนกระทั่งแมวตัวหนึ่งเริ่มขู่มาวินเขาวิ่งไล่แมวตัวนั้นจนทำให้งานเลี้ยงเนี่ยเละไม่เป็นท่านายกเทศมนตรีโกรธมากจนไล่มาวินออกจากตำรวจทันทีแต่ทันใดนั้นเองมาวินก็ได้ยินเสียงบางอย่างเขาตามเสียงนั้นไปจนได้พบกับลูกชายของนายกเทศมนตรีที่กำลังจะจมน้ำมาวินกระโดดเหมือนปลาเข้าไปช่วยแล้วเขาก็ถูกยกย่องและแต่งตั้งให้เป็นตำรวจอีกครั้งผู้คนต่างชื่นชมในความกล้าหาญของมาวินไม่เว้นแม้แต่เพื่อนของเขาในคืนวันต่อมามาวินได้ไปเดทกับเลียเอนนาเขาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองเนี่ยทำอะไรแปลกๆออกไปแต่เมื่อเลียเอนนาไปเข้าห้องน้ำจู่ๆมาวินก็ฉี่ใส่ขาโต๊ะซะงั้นเหมือนกับหมาไม่มีผิดเลียเอนนากลับมาแล้วก็บอกว่าเธอเนี่ยได้กลิ่นแปลกๆมาวินพยายามเบี่ยงเบนและบอกว่ามันคงเป็นกลิ่นที่ลอยมาจากห้องน้ำของร้านและตอนนั้นเองเสื้อข้างหนึ่งของเลียแอนนาเนี่ยก็หลุดออกมามันทำให้มาวินเนี่ยควบคุมตัวเองไม่ได้จนเข้าไปเลียเธอแล้วเขาก็รีบเข้าห้องน้ำเพื่อจัดการตัวเองมาวินกลับมานั่งที่เดิมแล้วเขาก็ได้เห็นแผ่นหลังของเลียแอนนาแล้วก็เกิดทนไม่ไหวจนต้องกลับไปจัดการกับตัวเองอีกรอบตลอดช่วงดินเนอร์เนี่ยมาวินสังเกตเห็นว่าพนักงานเสิร์ฟคนหนึ่งพยายามที่จะจีบเลียแอนนาแถมยังแอบจับตัวเธอด้วยเขาตามไปหาพนักงานเสิร์ฟเพื่อจัดการโดยการพุ่งชนเหมือนวัวกระทิงเมื่อเดทจบลงเลียแอนนาก็ได้ชวนมาวินเนี่ยเข้าไปในบ้านของเธอมาวินก็ปฏิเสธไปเพราะกลัวว่าเขาเนี่ยจะควบคุมตัวเองไม่ได้และจะทำให้เลียแอนนาเนี่ยเป็นอันตรายแต่ในคืนนั้นเขากลับออกไปอาละวาดในฟาร์มใกล้เคียงโดยไม่รู้ตัวเช้าวันต่อมาเจ้าของฟาร์มได้เข้ามาแจ้งความเรื่องที่สัตว์ในฟาร์มของเขาเนี่ยโดนฆ่าไปหลายตัวหัวหน้าเห็นภาพสเก็ตของคนร้ายแล้วก็รู้สึกคุ้นๆเขาได้เรียกมาวินมาที่สำนักงานของเขาสรุปว่าคนที่ทำร้ายสัตว์ในฟาร์มเนี่ยก็คือมาวินตอนนั้นเองจู่ๆมาวินก็เริ่มที่จะเลียขาและเลียเป้าของตัวเองนั่นทำให้เขาเนี่ยถูกหัวหน้าสั่งพักงานในทันทีหลายวันต่อมาเลียเอนนาได้มาเยี่ยมมาวินที่บ้านเขารู้สึกเป็นห่วงเธอเธอพบว่าบ้านของเขาเนี่ยมีท่อนไม้และหญ้าที่ถูกวางไว้เหมือนกับรังของสัตว์มาวินบอกให้เลียแอนนาเนี่ยรีบกลับไปเพื่อความปลอดภัยของเธอเองเพราะเขาไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้อีกต่อไปแล้วเลียแอนนารู้ว่ามาวินเนี่ยกำลังมีปัญหาแต่ก็ยังเชื่อใจเขาเธอยืนยันที่จะอยู่เพื่อช่วยมาวินพอเป็นแบบนั้นมาวินเลยคิดแก้ปัญหาโดยการให้เลียแอนนาเนี่ยมัดมือเขาเอาไว้แต่เรื่องกลับกลายเป็นว่าเขาสองคนเนี่ยได้จัดหนักกันซะงั้นและเมื่อมาวินไม่ได้ถูกมัดเขาจึงเริ่มออกอาละวาดอีกแล้วในตอนเช้ามาวินได้ตื่นขึ้นมาข้างๆเลียแอนนาแต่ก่อนที่ทั้งสองจะได้ใช้เวลาด้วยกันอย่างมีความสุขตำรวจก็ดันบุกมาซะก่อนมาวินรีบออกไปทางหน้าต่างข่าวก็ได้เผยแพร่ว่ามาวินเนี่ยเป็นคนร้ายที่ฆ่าวัวของชาวบ้านเป็นจำนวนมากเจ้าหน้าที่และชาวบ้านเนี่ยรีบออกตามล่าตัวมาวินในทันทีพวกเขาทั้งหมดติดอาวุธและพร้อมที่จะสังหารมาวินทันทีที่พบตัวเขามาวินก็วิ่งหนีหลบเข้าไปในป่าเขาได้เจอกับหมอที่อยู่บนต้นไม้หมอก็อ้างว่าเขาเนี่ยกำลังเก็บแอปเปิลมาวินหยิบปืนลูกดอกที่ตกอยู่ขึ้นมาเขาเป็นหมอที่ฉลาดแต่กลับโกหกไม่เนียนเอาซะเลยปรากฏว่ามันไม่ได้มีแค่มาวินคนเดียวที่ได้รับการเปลี่ยนถ่ายอวัยวะของสัตว์เข้าไป คนคนนั้นต่างหากที่เป็นคนทำเรื่องทั้งหมดไม่ใช่มาวิน ทั้งสองรีบออกตามล่าคนคนนั้น แต่จู่ๆหมอก็สะดุดล้มจนข้อเท้าหักเขาบอกให้มาวินรีบไปตามหาคนคนนั้น แต่เมื่อมาวินออกไป หมอกลับถอดรองเท้าออกจนเผยให้เห็นเท้าที่เหมือนกับสัตว์มาวินวิ่งไปเจอเข้ากับเนื้อย่างที่อยู่บนกองไฟ เขาทนไม่ได้จนต้องเข้าไปหามัน แต่หารู้ไหมว่านั่นคือกับดักมาวินกำลังจะถูกยิง สัญชาตญาณสัตว์ในตัวเขาเนี่ยทำให้เขารู้ทันเพื่อนขับรถไล่มาวินไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็พลาดท่าจนทำให้ตัวเองเนี่ยเกือบตกหน้าผา แต่ก็ได้มาวินเนี่ยช่วยเอาไว้ มาวินบอกว่าเขาไม่ใช่คนที่ฆ่าสัตว์พวกนั้น แต่เพื่อนเนี่ยก็ยังคงไม่เชื่อและเล็งปืนไปที่เขาทันใดนั้นเองเลียแอนนาก็โผล่มาพุ่งเข้าใส่เพื่อนของมาวิน ปรากฏว่าเธอเองเนี่ยก็เป็นอีกคนที่ถูกผ่าตัดโดยหมอคนเดียวกัน เมื่อได้รู้ว่าพวกเขาเนี่ยเป็นพวกเดียวกัน ทั้งสองก็จูบกันในทันที แต่ไม่ทันที่จะได้มีความสุข พวกเขาก็ถูกชาวบ้านเนี่ยที่กำลังโกรธแค้นมาล้อมเอาไว้ แท้จริงแล้วการตายของสัตว์เป็นฝีมือของหมาป่าที่หลุดเข้ามา มาวิน หมอและเลียแอนนาไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำแต่ชาวบ้านในตอนนี้ก็โกรธเกินกว่าที่จะฟังข้ออ้างใด ๆ จากนั้นเพื่อนผิวสีของมาวินก็เข้ามารับแทนทั้งสอง และพอรู้ว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นฝีมือของหมาป่า ทุกคนก็เลิกสนใจ และทำเหมือนกับว่ามันไม่ได้เกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นมาวินกับเลียแอนนาเนี่ยก็ได้แต่งงานกัน และได้ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุข และเขาก็มีลูกด้วยกัน แล้วในตอนนั้นเองข่าวก็รายงานถึงการได้รับรางวัลโนเบลของหมอ คุณหมอเนี่ยเข้าไปจูบแฟนสาวแสนสวยของเขาที่มีรอยผ่าตัดเหมือนกับมาวิน นั่นก็หมายความว่าเธอเองก็เป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์เหมือนกัน และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการสปอยหนังเรื่อง The Animal แนะนำให้ไปหาดูหนังเต็มเรื่องนะคะ พระเอกตลกมากๆเลย ก่อนจะไปฝากทุกคนกดติดตามให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน